เย้
สวัสดีจ้า
เย้
เราเลื่อนไปหน่อยไหมมันไม่ตรงกลาง
ไม่ไม่กลางเฟรม
เป็นไงคะโล่งโจ้งกันเลยทีเดียวเชียว
เออ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าตอนนี้เลยจ้ะเราจะมาใช้เรี่ยวแรงพละกำลังสังขารของเราที่มี <laughs> มาทำกิจกรรมในยุค เก้าสิบ
อ๋อตอนแรกกิจกรรมนี้ที่ประกาศลงในกลุ่มเนี่ยถึงกับร้อง
ฮะ
ทุกคนคือฮะ
แล้วฉันกับเธอ
ฮะแล้วมันต่อกันฮะฮะ
สิ่งที่เราทำกันตอนนี้ก็คือ ไหนหน่าพูดไป
ไปเลยน้อยหน่าอุตส่าห์อุตส่าห์ถักเปียมาพูดเลย
หนูเป็นน้อยหน่าเหรอ
เร็วหน่อยนะ
ก็คือกระโดด
เออน้องๆเคยเล่นไหมน้องๆเคยเล่น
ซึ่งอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลย
ไหม
จริงเห
ค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
รอ
ใช่
เฮ้ย
แล้วตอนแบบเด็กๆเล่นอะไรกันเหรอ
Amazing
แบบเวลาว่างๆแบบสูตรพักกลางวันเงี้ย
มาเก็บเงี้ยเคยไหม
ส่วนใหญ่เล่นหมากเก็บมากกว่า
กลางวัน
ออกมาเก
อ๋อเออเออเอ็
เออมาเก็บ
บ
อเออ
ใช่
อ๋อมาเก็บ
เออทำไมเราไม่มาเก็บอ่ะ
น่าสิเราสังขารงานสังขาร
เราจะฉลับมาโดดยางกันทำไม
ธรรมดาแน่นอนเราจะมีการแบ่งทีมค่ะแล้วก็
อืม
แข่งขันกันด้วยสามทีม
อืมสองหรือสาม
สามทีม
สามทีมทีมละสองคนนั่นเอง
ทีมละสอง
อ๋อ
โอ้น้อยออก
โอละน้อย เฮ้ย
อ่ะสองคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเธอได้น้อยหน่าไป
แย่แล้ว
น้อย
เฮ้ยแย่แล้ว
พี่ หรือว่าโชคชะตาจะ
เรา เราแพ้เลยวะเราคู่กันอะแพ้ตั้งแต่อีนี่เลยอีตะตุ่มเลย
ออกมา โอ้น้อยอ
โอ้นาย
ออก
อก
อ่ะออกก่อนออกก่อน
อ่ะแล้วออกอีกคนอยู่กับนิกกี้
ออกก่อน
หนูว่านิกกี้มีทรงมีทรงว่าจะโดดยางได้แบบ
ใช่เพราะเขาเต้นเก่ง
เอ้ยเอ้ยเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวเลย
ขอท่าเต้นเก่งอีกรอบ
แล้วเราอะ
เขาเต้นเก่ง
แล้วเราเต้นเก่งปะ
เออเราเมนเอ่อวิชวล
เราเชื่อเรายืนเฉยๆ
โอ้น้อยออก
โอ้น้อย
อยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ว้าว
ถ้าแบบในในเกมกีฬาเราคือแบบเราคือคู่หยุดโลก ใช่
หยุดลง
หยุดแน่ได้หยุดแน่
หยุดแน่
ตาตุ่มตาตุ่มก่อน
เราเรา
โอ้ย
โอ้
อุ้ยเก่งมากเลย
ยากจัง
อ่ะเข่าเข่า
ว้าเอ้ย
อ่ะ เอาเป่าละอุ้ยอันนี้เริ่มยากเหมือนกันนะ
เป่าล่าง
อันนี้เริ่มยากนะ
อันนี้ห้ามโดนอยู่นะ
เป่าล่าง
เอาเทคไกลหน่อยอันนี้เทคไกลหน่อย
นู่นเลยหน้า เอ็ม บี เค ค่ะ
นิกกี้ได้แล้วล่ะเราสปริงเข่าเราดี
สู้ๆอุ้ยมี
เออ
เฮ้ยมัน
ซ้อม
โดนอยู่นะ
ไปนิกกี้อะไรล่ะ เดี๋ยวกระโดดด้วยท่าแบบฉีกขา
เอาเลยอ่ะ หนึ่ง
สอง
ไปแล้ว
ไปเลยนิกกี้ต่อเลยนิกกี้ต่อ
เก่งอ่ะ เฮ้ย spoil วะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนิกกี้
อันนี้โดนได้แต่ว่าแค่ต้องข้าม
ไม่ต้องกลัวไม่ได้เพราะมันมีคนไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่พี่ว่าเพราะเราเป็นทีมแรกเราเลยกลัวจริงๆอย่าดูพี่แพงเกินไป
เออ อย่าอย่าดูพี่แพงเงินไว้
ใช่ดูถูกพี่ก็ได้
ไป
อ่ะนะ
สามสองหนึ่ง
ไปเลยโดนได้นี่โดนได้ เออ
เอ้ ยมันง่ายเห็นเปล่า
มันง่ายนิกกี้ไปเลยสตาร์ท เรามีการกระซิบมาค่ะ ถ้าเกิดวางแผนเกินสิบวินาที
ว่า
จะปรับแพ้ทันทีใช
ฟาวแพ้ฟาว่
อ่ะ สิบ
เก้าเก้าเก้า
เก้า
แปด
เจ
เจ็ด
็ด
หก
หก ห้า ห้า
ห้า
สี่
สี่
สามได้สอง
สา ม เฮ้ย
โหโดดสูงมาก
เฮ้ยน้อยหน่าดูได้อยู่นะน้อยหน่าทรงได้นะ
เออน้อยหน่าได้อยู่นะน้อยหน่า
เฮ้ยฟอนมันสูงได้
เขาเป็นไรล่ะพี่เขาเต้นเก่งอ่ะ
เอ้ย เราเราอะเราก็ดาวเหมือนกันอะ
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า
ไปเป่าล่างแล้วจ้า
ไปแล้วหนึ่งจ้าลูก
เฮ้ยไม่น่าชมเยอะเลยไลล่า
รีบอะรีบ
อ่ะของฟอนต์คือสูงสุดแค่เข่าปะ
ข่าวฟอน
ข่าวข่าว
น้องมีนอ่ะน้องมีนน้องมีน
อะไรวะเนี่ย
ไม่โดน
โดนจ้า
เฮ้ยน้ำหนึ่ง
เดี๋ยว
ทุ่มเทมากเด้อ
จะเอา อันนี้เพดานนี้ต้องเก็บไว้ไหมคะเก็บไว้
เอาถึงอีเลย นี่เราจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ
มามาฮะ
หนึ่งสองสาม
ลีลาเขาดีเออ
อาจี
อ่ะข่าว
ต่อไป
แบบนี้ป่ะเอาไปทีละขา
เอาไหม งั้นเราไปขวาคู่เลยปะล่ะ
ใช่ป่ะ ขาคู่ อันทีละขาได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เอ้
อ่ะเป่าล่าง
ยเป่าล่าง
เฮ้ยเออตื่นเต้น
ดึงกางเกงแล้วนะ
ตื่นเต้นว่ะ
มาห้า
โอ้ย
รอด
ได้ไง
หุย พี่แก้ว
พี่แก้วโดน
เอ้ยอันนี้มันโดนได้ปะนะ
อันนี้โดนไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยความหวังหมู่บ้าน
อ๋อแล้วท่าท่า วอร์มซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไปเลยเพื่อน เพื่อน ไปเลย
วอร์มก่อนวอร์มก่อนอันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์
ไม่น้ำหนึ่งจะโชว์ไม่โดนเว้ย
โอ้ย โอ้ยพี่น้ำหนึ่งท่าสวยมาก
แชมเปี้ยนนะเนี่ย
เพื่อนที่โรงเรียนที่เล่นเก่งๆ
อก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 
เฮ้ยคือว่าฉันต้องถักเปียฉันต้องถัก
ท่าหนูเมื่อกี้เลย
อันนี้
Oh my god
อันนี้น้อยหน่าอันนี้น้อยน้อยหน่อยหน่อย
เพลงหน่อยไหม
ได้ เก่งมาก ต่อไปอะไรนะคะ
เฮ้ยนี่ชนะเราเนี่ย
ต่อไปไหล่
ไหลไหล
อันนี้เราชนะแล้วไม่ใช่หรอ
จริงๆก็ชนะแล้วแหละ
เราต้องไปให้สุด
เรา เรายังไม่ไหลอีกหรอ ถ้าหนูตีลังกา
เล่นเราต้องเล่นให้สุดเล่นให้สุด หอบแล้วนะตอนนี้ เออ
ต้องสร้างสถิติ ถ้าเกิดหนูพลาดขึ้นมาหนูได้ช็อตเด็ดกีฬามันเลยนะ มีกล้องหลายกล้องเลยนะ
เฮ้ยเธอลองทำหน้าสวยๆตอนโดดดิ
ใช่แบบว่ายิ้ม
เฮ้ย
<laughs>
สู้
คอคอ
ไม่น้อยหน่อยเก่งมากไม่น้อยหน่อย
เก่งมากเลย ได้ยังไง
อ๋อเธอไม่โดดท่าแบบนี้เหรอ เธอสามารถอย่างนี้ได้เลยเหรอ อุ้ย
หนูรู้หนูรู้สึกหนูจะกระโดดไปด้วยอะตอนนี้ มันเด้งๆไปด้วย ใช่ อุ้ยแต่เมื่อกี้เกือบได้
เกือบแล้วนะ เกือบนะ
ใช่
ถึงไหล
สรุปถึงไล่
เฮ้ยสรุปว่าพวกเราชนะ แต่ฉันตายเร็วไปหน่อยเนาะ มีของรางวัลให้ไหมคะ
มีของรางวัลผู้ชนะไหมคะ
อ้าว
ไม่มี อ๋อเขาให้มิวแลนด์หนึ่งแก้ว
เมื่อกี้สุดชีวิตเลยนะน้ำหนึ่งอะ
เมื่อกี้หนูแข่งกะได้ทองแล้วนะ
ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนหน้าตาดีพอส่องกระจกอีกที หน้าตาดีกว่าเดิม
กันเลยครับ
ฮัลโหลที่รักเฮ็ดอีหยังอยู่ รู้ไหมคนทางนี้คิดฮอดอีกแล้ว คิดฮอดจนใจสิขาดดังพุดแล้ว
สามสี่ ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออก แค่รู้เพียงว่าใจฉันอ่อนแทบไม่ไหว เมื่อเป็นเรื่องเธอ มันหมายความว่าอย่างไร
นี่นะคะคอรัสของเราวาซาน
เข้าฝั่งแล้วครับ
อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป